ไม่ทำงานอะ
คุณ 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 คุณอีทคุณอีท
ว่า
ไหนวะมันขึ้นยังไงวะ
ผมเนี่ย เป็นเด็ก ผมเคยเห็นคนคนหนึ่งพักพักหนึ่ง แล้วคนที่ไปญี่ปุ่นน่ะ เขาบอกว่าอ๋อเข้าใจคำว่าเซ็กบำบัดไหม
สิบกว่าบาทอีก
อ๋อเข้าใจไหมคุณเข้าใจยังไง
เดี๋ยววางกล้องก่อนดีกว่า
ว่าไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องวางผมจะถ่ายคุณเนี่ยเซ็กบำบัดเอาไปถามพี่วัดพี่วัดเข้าใจคำว่าเซ็กบำบัดไหม
ไม่อย่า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 
เอาเอาสืบสืบสืบ
มาถึงผมเลยเหรอครับ
เซ็กบำบัดคืออะไร เซ็กบำบัดในในในฐานะที่คุณเข้าใจ เข้าใจยังไงอ๋อคุณเป็นตำรวจเซ็กบำบัด
ของประเทศไหน ก็ไม่เข้าใจครับ
ผมไปอ่านประวัติศาสตร์
อืม
ผู้หญิงญี่ปุ่น ผมเพิ่งไปรู้ไปรู้คำหลายคำไม่ว่านางบำเรอ โสเภณี
เกย์
มันเริ่มต้นจากญี่ปุ่นทั้งนั้น
อืม
ญี่ปุ่นเขาเป็นชาตินักรบโกโบริเขา
เพศเหรอ
เขาเสียสละเวลาเขาแพ้สงครามโลกครั้งที่สองนะเขารู้ว่าเขาจะตายอ่ะเขาเขาดับเครื่องบินชนอ่า
เพื่อนใครอะ
สงครามโลกครั้งที่สองชื่อเชษฐ์
เพื่อนเพื่อนพี่สุน
เพื่อนเพื่อนสุนก็ได้ครับ
เพื่อนสุน
ซอเสือสอุนอหนูอ่า ที่ว่าญี่ปุ่นเขายอมดับเครื่องชน
สุนทราภรณ์
เรือรบของสหรัฐอเมริกา จนสหรัฐอเมริกาต้องทิ้งระเบิดปาปรมาณูใช่ไหมที่ทำให้ชนะสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ อันนี้ครั้งที่สามเราไม่เกี่ยวเราไม่ได้เล่า เคยรู้ไหมว่า ญี่ปุ่นเวลาเขาไปรบ เขาล่าอาณานิคม ฉายาเดียนอาทิตย์อุทัยผมไปศึกษา ผู้หญิงที่ว่าผู้หญิงญี่ปุ่นไม่ต้องทำงานโอ้เขามีอะไรที่น่ากลัวเยอะนะน่ากลัวเยอะ แต่ผมถามคุณว่า เมื่อกี้ผมถามว่าไง เซ็กบำบัด
เมายัง
ผมถามสืบแชมป์
เมายัง
ยัง
ว่ามีความหมายยังไง
เอาสิ
ฮะ
เมา
อ่ะในนามความคิดคุณเมื่อได้ยินคำว่า สืบอ่าเซ็กบำบัดอะ
ไม่ ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยศึกษา
ไม่เข้าใจ
เพราะทุกวันนี้ก็
ดูอีก
ไม่เข้าใจนะ
มึงนี่ต้องอยู่อีกคืน
นะ
ฮะอันนี้ไม่เข้าใจหรือไม่อยากพูดอ่ะผมถามจริง
ไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจจริง
ไม่อยากแสดงความคิดเห็นอ๋อ ข้าวนะนี่วันนี้ วันนี้กับข้าวดูครับ นี่นี่นี่ครับ เพราะว่าอันนี้
ๆผมแค่รู้ว่า
พี่ พี่ผมไม่อยากถามคุณนายทราย ผมว่าพี่พูดดีกว่า
ว่า
ผมไม่อยากถามผู้หญิงว่าเซ็กบำบัดอ่ะพี่เข้าใจคำคำพูดนี้มันตรงคำพี่มีความรู้สึกยังไงกับคำคำนี้
ผมมีแซ็กก็มีความสุขแค่นั้นแหละ
อ่าโอเค มีความสุขเนี่ยถูกไหม
แค่นั้น
เอาคุณอีทคุณต้องตอบแล้วล่ะเขาบอกว่ามีความสุขอ่ะคุณอีทต้องตอบแล้วล่ะเซ็กบำบัดคืออะไร
หืม
พี่วัดเขายังบอกว่ามีความสุขโอเค คุณตอบสั้น ๆ ก็ได้สองคำก็ได้เอาคุณอีท
ว่า
ผมไม่อยากบังคับใครพูดเซ็กบำบัดคืออะไร ผมจะพูดต่อเลย
ไม่รู้อย่ารู้ได้ไง
อืม อันนี้
ถ้าบำบัดเซ็กก็ได้
เคย เคยได้ยินอ่ามหาลัยดังๆไหม
อืม
เขาบอกว่า
แอลกอฮอล์บำบัดยังเนี่ย
เขาสอนผู้หญิงว่าจงเป็นสุภาพสตรีในห้องรับแขก
อืม
แต่จงเป็นโสเภณีในห้องนอน
มีความเว้ย
อืม
สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะ
เยอะไปเนาะ
แชมป์อย่ารีบกินไปไหนเนี่ย
เยอะไป
อืม
หักเลย
สิ่งที่ผมเล่าทั้งหมดเนี่ยนี่สืบแชมป์นะครับ
กินนิดเดียวเย็นไม่กิน
สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี่มันเป็นประวัติศาสตร์ ผมเพิ่งไปค้นมาจาก
กินทั้งวันนึงไม่เป็นไรหรอกวันนี้ไม่
ลัวหรอก
ผมไปเนี่ยพี่ พี่วัด ผมเพิ่งไปค้นมาจาก เมื่อคืนเนี่ยผมไปอ่านโหญี่ปุ่นเป็นชาตินักรบ ถ้าไม่แพ้ระเบิดปรมาณูผมว่าชนะสงครามโลกครั้งที่สองด้วย พี่เขาเขาเขาเสียสละเพื่อชาติเขารักอนุรักษ์นิยม ผู้หญิงเนี่ยผมบอกได้ข่าวคนไทยไป ถ้ารู้ว่าเป็นคนไทยเขาไม่นอนด้วย แต่เขาจะดูแลเฉพาะคนของเขา เขาอนุรักษ์นิยมมาก อันนี้ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเลยนะเขาไปไกลแล้วบ้านเขา
รู้จริงป่ะ รู้จริงป่ะ
อันนี้รู้ไม่จริง ก็รู้เวลารู้แล้วถามตอบไหมนะ
อ่า รู้ไม่จริงว่าคุยทำไมไม่ต้อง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 
อ่า อ่ะไม่ใช่ ผมถามคุณก่อน เมื่อเช้าผมโพสต์คำว่า ผมบอกลูกชาย ผมว่าชินโจบอกว่า ลูก ไปญี่ปุ่นทั้งที อย่าลืมแวะไปดูร้านตุ๊กตายาง
เอามาเบื่อพ่อด้วย
แล้ว แล้วถ่ายรูปให้พ่อหน่อย คนอื่นถาม
พ่อจะเลือกซื้อถูกนะ
มีพี่โอมพี่โอมพ่อน่ารักบอกว่าอีกแล้วอีกแล้วสารวัตรอีกแล้ว จริง ๆ ผมไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว
ผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
อืม
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นแต่จริง ๆ ผมเป็นคนที่นั้นจริง ๆ
อืมผมไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ผมมุ่ง
แต่สิ่งที่เออแต่สิ่งที่ผมทำที่ผมพูด มันมีพักพักหนึ่งเขาต้องการเปิดเผยเรื่องนี้
อืม
เขาต้องการเอาประเทศที่พัฒนามา เขาต้องการเปิดเนี้ยเซเว่นทำไมเปิดได้ทำไมอุปกรณ์เซ็กบำบัดเปิดไม่ได้ เขาถามคนไทย คนไทย โอ้ยคาสิโนอย่ามีนะ ไอ้ร้านพวกนี้อย่ามีนะ มันผิดศีลธรรมแต่ถาม เคยถามไปไหมว่ากฎหมายสมัยก่อนใช้คำว่า ปรามประเวณี
อ่าเข้าการเมืองอีก
คำว่าปรามก็คือว่าไม่มี
อืม
ไม่ใช่ไม่มี มีได้แต่เอบเอบมี
อืม
ผมบอกได้เลยถ้ามีอุปกรณ์พวกนี้เหมือนญี่ปุ่น คดีข่มขืนคดีเกี่ยวกับเพศจะลดน้อยลง
อืม เลย
อันนี้ผมมองระดับผู้บริหาร
อืม
ไม่ได้มองในวงเล่า
อืม
เข้าใจไหมพี่อิท
อ๋อ
ผมก็เลยบอกชินโจ ถ้าไปญี่ปุ่นก็แวะไปดูตุ๊กตายางให้พ่อดูนะ
เดี๋ยวผมทำขายให้หอยกระป๋องอ่ะ
อ่า อ่ามันเป็นยังไง ที่ผมถามว่า ไอ้เรื่องเซ็กบำบัดอะไรเนี่ย ผมถามเนี่ย
กำลังนึกถึงว่ามันอยู่ไหน
พี่อิทหันหน้ามานี่
ว่าทำไม
ผมอยากให้มันเปิดเหมือนเซเว่นอ่าในฐานะอ่าสายสืบ
อืม
สืบสืบแชมป์อ่ะ
เอาเนี่ยอืม
ครับครับ
คุณคิดยังไงกับตุ๊กตายาง
อันนี้ไงอยู่สายสืบอันนี้สายอะไร
ก็
อืมไม่ใช่สอบสวน
สายวิชาการ
อืม
อ่าคิดยังไงในในในเรื่อง
สายส่ง
ถามว่ายี่อ้าว
ไม่ได้ดูข่าวนั่นปะ
อืม
เดี๋ยวอยากให้ผมถามพี่
ฮะ
ข่าวที่ว่า
มามาไม่ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เนี่ย
คุณนายมา
พอแล้ว
เนี่ย
เอาเอาพี่พี่วัดไม่ไม่เอาแล้วแกบอกออกกล้องเยอะไม่ได้แกบอกแกเกษียณแล้ว
ข่าวที่ว่า
ว่า
อ่ะ
ตำรวจไออดีตตำรวจ
ออกออกสื่อเหรอ
โดนไอ้นี่อ่ะ
นั่นแหละ
ออกสื่อ
ดูเลยนะ
โดนเมียนอกใจอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตำ
เรื่องครับ
ที่อยู่สิงห์บุรีอ่ะ
ตำรวจซ้ำซ้อนตำรวจซ้ำซ้อน
อ๋อ อันนี้
เมียมันสั่งสอนไหมเหรอเมีย
อืม
โอ้
ไม่ถ้าตำรวจไม่ทำตอนก่อนมีเขาไม่ไปหรอกใช่ป่ะ
เขาถ้าถ้ารู้จักผมเนี่ย เขาจะ เขาจะไม่ไปไหนเลย ถ้าเขารู้จักผม
เหรอ
ก็เขาไม่รู้จักผม อ่าสืบแชมป์
ครับ
คิดยังไง ญี่ปุ่นเขามีอุปกรณ์ขาย
ยังไงกินข้าวอยู่
อืม
มีอุปกรณ์พวกนี้ขาย
เขาบอกว่าข้าวเนาะข้าวเยอะไป
อืม
เรื่องเซ็กส์บำบัด
จะหมดจาน
เรื่องการผ่อนคลายเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อยู่ที่กับข้าว ข้าวเยอะ
ข้าว
ผมนึงบอกชินโจ
ข้าวน้อยอยู่ที่กับข้าว
มีเพื่อนผมเอามึงซื้อมาฝากได้ไง ผมก็เอาเคยเพื่อนเอาซื้อมาฝาก ผมมาฝากพี่สุน
แล้ว
มันเป็นแค่กระป๋อง
เออไม่เหนียวเนี่ยไงไม่เอาใจหยิบ
แล้วผมก็ใช้นิ้วแหย่ไปเอาโห
ผมผม
อืม
ผมมันหยิบกินได้
มันใช้จึงใช้เจลเขาไปไกลแล้ว
มันก็จะเป็นเป็นของผิดกฎหมายในไทยอยู่ไงใช่ไหม
เออ แล้วบ้านเมืองเราทำไมยังผิดกฎหมายอยู่ คุณตอบสิในฐานะที่คุณเป็นตำรวจทำไมบ้านเมืองเราล้าหลังทุกอย่างบนคาสิโนก็ไม่มีไปเล่นเขมรไปเล่นพม่าอ้าว
มัน มันต้องดูสถิติ มันต้องดูสถิติ สถิติอาชญากรรมเนี่ยของญี่ปุ่นเรื่องเนี้ยมันมันไม่ค่อยมี
อ่า อ่า อ่า
ไม่มีเลยด้วยซ้ำ
โอ้โหนี่
ในไทย
คุณพัฒนาแล้วจริง
นะ
ๆนี่คนฉลาดเขาพูดอย่างนี้
แล้วมีเปรียบเทียบ เปรียบเทียบบางประเทศ
อ่า
ล่าสุดเนี่ยหมอของของอินเดีย
โอ้โหนี่ก็รู้นี่ว่า
นักศึกษาแพทย์ของอินเดีย
อ่า
ซึ่งเป็น intern ใช่ไหม
โดน
โดนข่มขืนถูกต้องไหม
โดนข่มขืน นี่คุณรู้จริงฝรั่งไปกลางเต็นท์นอน
ประเทศนั้นเขาไม่มี
อ่านคอมเมนต์ป่ะ
อินเดียไม่ข่มขืนห้าหกคน
อ่านคอม
ประเทศ
อ้าว
เมนต์ป่ะ
ประเทศนั้นเขาไม่มีอุปกรณ์
โอ้โหนี่รู้จริงอ่าเพราะเขาไม่มีอุปกรณ์
อันนี้ถ้าพูด พูดในแนววิเคราะห์อาชญากรรมในประเทศใช่ไหม
อ่าโอ้โหมึง นี่มึงสมกับเป็นสายสืบจริงๆเนี่ยผมผมต้องการคำตอบเนี่ยนี่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน
อีกทีครับ
แต่ผมไม่ต้องการตะอิดโอ้อย่าถ่ายผมอย่าถ่ายผม เคยรู้อะไรบางชีวิตนี้ เคยรู้
อะไร
ผม
อ้าวโอเค
ประประมาณนั้น
จิ้มหาย
โอเค
ประมาณนั้น ทีนี้
อ่า
ลอง
เดี๋ยวกินเอ้ง
ก็ต้องดูต อง
อ่า
ลองจิ้มดิ
ดูว่าถ้ามันมีในประเทศเนี่ย
อ่า
อร่อยไหม
มันจะป้องกันอาชญากรรมในในในลักษณะของร่างกายและเพศเนี่ย
จะให้กินเขาไปเติม มะนาวหน่อย
ได้เยอะมากน้อยขนาดไหน
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวกินได้กินได้
จำกัดอายุไหมในการ
มะนาวไม่มีหมดแล้ว
ในการรณรงค์ที่ว่าจะ
มีแต่มะนาว
น้ำเนี่ย
กินได้กิน
ขวด
ให้ใช้ได้อะ
ได้กินได้
มีมะนาวขวด
ครับ
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี้ยเหมือน
ไม่เอาไม่ต้องเลยไม่
อ่า
เหมือน
ไม่เป็นไรกินได้พี่ว่าลองดิ
หนัง เป็นอะไรประเภท
ขม
เฉพาะอะไรเงี้ย
ขมเหรอ
ต่ำกว่าสิบหกต่ำกว่าสิบแปดห้ามใช้ห้ามอะไรเงี้ย
เหล้าก็ยังขมอะ
นี่ลองนี่ลองลองลองแล้วจะรู้ว่าผมแบบไหน
เรา เดี๋ยวนี้ผมทำสารคดีอยู่
เอาทำไปดิ
อันนี้คือตัวเนี้ยเนี่ย
เกี่ยวอะไรคนวงเล่าอ่ะ
คุณถูกใจผมมากเลยนะ
ผมยังไม่ค่อยมีสาระนะ
เออ
นี่มิกมิกมึงดูพ่อมึงดิ
แน่
นี่นี่พ่อเลี้ยง อันนี้พ่อแท้ๆนี่พ่อแท้ๆของน้องมิกนะอันนี้พ่อเลี้ยงครับอยู่แต่ก่อนอยู่ตชดจันทบุรี
อืม
ก็วันนี้ได้ความรู้จากคุณแชมป์มาก
คนจันทร์
อืม
นะครับ ก็คือจริง ๆแล้วนะครับ
คนนี้ป้าคนนู้นพ่อเรียกมัน
นี่
อ่า
ถูก
อันนี้คนจันทร์
อ่าจริงๆแล้วนะครับ
นี่ไลฟ์เลยใช่ไหม
คนทุกที่
ผมผมอยากได้ยินคำพูด
คนโคราช
อืมจันทบุรี
อ่า ผมอยากได้ยินคำพูดจากปากสืบแชมป์และผมพอใจมากวันนี้ผม happy ไม่เสียเที่ยวที่ขับรถมาจากบางพีถึงมามาหาพี่พี่วัดที่ลาดกระบังคือจริง ๆแล้ว
ตรงนี้เองบางที
บ้านเราควรมี
แต่ก็ไกลอยู่นะรถติด
ตุ๊กตายาง ควรมีอุปกรณ์ช่วยเด็ก
อืม
เพื่อลดคดีข่มขืน คดีเกี่ยวกับเพศ นี่ล่าสุดคดีแอบส่งบ้านจบ
อืม
จบวิศวะครับ จบวิศวะลาดกระบังครับแผนก
อืม
เอ้า
วิศวะโรงงานใหญ่ด้วย
ผมก็รับเหตุให้สารวัตรนี่แหละ
อ่านี่เรื่องจริงครับมีเมียมีลูกแล้ว
อืม
บ้านอยู่ตรงข้ามกันนี่
อืม
ที่ไหน
เนี่ยเขตเพิ่งจับมาเนี่ยสามสี่คดีครับมีเมียมีลูกแต่
เอ่อที่บางพีอะ บ้านอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ
แอบไปส่งนู่นนี่นั่น
มันแอบเอากล้องโกโปรอะ
น่ากูโพเห็นไหม
ติดปลายแป๊บอะแล้วก็ไปสมมติห้องน้ำอยู่นี่มัน
อืมอืม
ทุกคนใช้แล้วสายเป๊บส่งปีนมันบ้าน
ก็เดิน ส่องไป
รู้ว่าเขาอยู่คนเดียว
ติดกันนะ
เขาอยู่กับครอบครัวแหละแล้วบ้านคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ทั้ง
เขามีครอบครัวมีมีลูกมีแฟนช่วยด้วย
พ่อแม่ลูกเลย
อันนี้เราเล่าไม่พลาดพิงถึงใครนะครับ
แฟนน่าจะรู้เห็นด้วย แต่ทีเนี้ยผมผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปเพื่อการค้าหรือยังไงอะ
นี่กล้อง GoPro พี่เสียบต่อท่อยาวๆใช่
อู้ ใช่โกโปรมันเล็กโกโปรมันเล็ก
ใช่
แล้วก็เสียบต่อขายาวๆลอดห้องน้ำทุกบ้านโดนหมด อันนี้คดีที่เพิ่งฝากเพิ่งฝากขังมานี้แต่ว่าเราไม่ได้บอกชื่ออะไรไม่โดนข้อหาเนี่ยพอพอพอไม่ไม่เข้าลงลึก
ครับ
พี่อยากรู้เวลาถามไม่ตอบ ทีวีนี้อยากลงลึก
เอ้า
อันนี้เป็นเป็น case study
พี่วัดนี่แกเวลาถามเรื่อง
ไม่ใช่ห้องน้ำผมเพื่อมีคนนะ
ไม่
อ๋อไม่ไม่พี่พี่อันนี้เขากีดกล้องวงจรปิดมันเตือน
เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สื่อมันเยอะมันไปได้ถึงทุกคนทุกเพศทุกวัยไง
อ่าแต่เราห้ามระบุชื่อว่า
อืม
อันนี้ที่
มันต้องจำกัดให้ได้
ที่ยกตัวอย่างวันนี้นะครับ จบวิศวะนะครับ มีครอบครัวมีลูก แต่ว่า ไอเนี้ยความต้องการไม่รู้อยากสิ้นสุด แต่ก็คือไม่มีเครื่องช่วยเครื่องอะไร
อืม
ไม่ไม่เขา
โรคจิตก็คือ
ลูกเขาเพิ่งมีมีมีลูกลูก
อ่า
อาชีพ
แต่แล้วคือเขาเรา
หารายได้เสริมขาย
เราไปดูหนังบางเรื่อง
ไม่ก็ขายคลิปไง
ขายคลิปไง
นะครับ เนี่ยเราไม่ไปดูหนังบางเรื่องของเกาหลีของญี่ปุ่น บางคนไม่แต่งงานเลย
ใช่
แต่งงานกับตุ๊กตายาง ผมเคยไปดูเอ้าบ้านเขาก็พัฒนาแล้วเขาไปไกลแล้ว ส่วนประเทศไทยเรากำลังพัฒนาบอลคาสิโนอย่ามีนะถ้าอยากเล่นไปเล่นเขมรไปเล่นพม่า
เคย เคยศึกษาแบบพื้นๆนะว่าทำไมญี่ปุ่นเขาถึงรณรงค์เรื่องนี้
ใช่
เอาแบบ standard เลยนะเขาอยากเพิ่มประชากรของเขาแค่นั้นเอง
อ่า
ในฐานะที่ประเทศเขาเคยเคยแพ้สงคราม และประชากรน้อยใช่ไหม
อ่าโอ้โห โอ้คุณนี่ของแท้ว่ะ
อีกทีครับ เขาจะทำให้เหมือนตะวันตก
คุณเหลืออีกกี่ปีเกษียณนะคุณเหลืออีกกี่ปี
ยี่สิบเอ็ดปี
โอ้โห
เออ มึงก็เสียสิ้นเดือนนี้แหละไอ้เหี้ยมึงก็เสีย
เออ
ไม่อันนี้คือการ
สิ้นเดือนเนี่ย
โอ้โหนี่เขาเก่งอะ
วิเคราะห์จาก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 ที่รู้นะ
ผมคิดว่าเขาไม่เก่ง
เขาจะทำให้เหมือนชาติตะวันตก
เห็นเขานั่งสืบสวนเออ
อืมเขาจะเพิ่มประชากรของเขาโดยรณรงค์เรื่องนี้
อือหือนี่ครับ
ก็คือ ก็คือพอพอมีแบบเขาทำเป็นเรื่องปกติอะผู้ชายมันเลยไม่ต้องการ
เขาทำให้เป็นเรื่องปกติ
บางคนก็อยู่กับตุ๊กตายางเนี่ย
อ่าใช่
ใช่ไหมไม่อยากแต่งงาน
เขาแต่งงานกับตุ๊กตายาง
ใช่ไหมเออมันก็เลยเห็นเป็นเรื่อง
แม่เขา
หนีหมด
ปกติ
บ้านเรา
หนีหนีให้หมด
แค่ตุ๊กตายางลอยน้ำท่วมก็เป็นข่าวใหญ่โต โอ้โหเว้ยไอ้โอ้ยเขาไปถึงไหนกันแล้ว
ใช่
เขาเปิดเหมือนเซเว่นแล้ว ชินโจถ่ายรูปร้านตุ๊กตายางให้พอดูด้วย คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณสืบแชมป์ขอขอบคุณพี่วัดครับ ขอขอบคุณคุณนายสายครับ เออแล้วก็ขอบคุณ อ่าพ่อน้องมิกนะครับ โอเคครับ
น่าจะเกินเวลา
โอเคครับสวัสดีครับ